เฮ้ยไฟดับอีกแล้วจุดไฟ
พี่
สู
ไล่ใครวะ
จุดไป
สูมันติดสู
โง่เลยเลยหินไม่ตกใส่ผมด้วย
สวย เฮ้ยเจอสะพานอะเจอทางคุก
พี่ผมเจอสวิตผมเจอสวิตช์สะพานพี่มีพี่เจอสวิตช์สะพานยัง
เจอละ
กดเลยนะสามสองหนึ่ง
กดละ
แล้วสวิตช์คนคุกอ่ะอยู่ไหนอีกอันหนึ่ง
ยังไม่เจอมันอยู่ใกล้ๆซื้อสะพานแถวพี่อะ
พี่อันนี้อันนี้มีอะไรถามอย่างหนึ่งปะ
นี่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 รูปคนรูปคนอยู่นี่อยู่นี่
มีอะไรถามพี่อย่างหนึ่งดิ
นี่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 ตรง
อะไร
นี่ map ระดับอะไร
นี้
ปกติ
นี่
map map map
ปางการ
ก็มีที่ตอบอยู่ตรงนี้
ที่ตอบอยู่นี่โอเค
ตอบใกล้สวิตช์เออ
จำไว้นะเว้ย
จำที่ตอบไปแม่งเดินหาที่ตอบจนผีออกไอ้เหี้ย
ไม่พี่อันนั้นเอ้าอันนั้นคือผีออกแล้วเราไม่ได้ตอบเหรอ
ใช่ก็มัวหาอยู่ไงแล้วผีมันออกพอดีกูก็เลยแบบ
มัวหาที่ตอบ
รีบบอกว่ารีบหานั้นก่อน เพราะ ทั้งไม่ได้ของและต้องโดนผีตัวอันตรายไล่
ผีขย้ำคอ
เออ
ผีขย้ำตูด
ผีจะขยี้ให้แหลก
ขยี้ตูดอยู่เลย จะขยี้อยู่ให้แหลก
เจออะไรผิดปกติก็บอกเพื่อนด้วยเด้อ
เจอห้องของ
พี่พี่อะผิดปกติ
สวย
เจอห้องของอันนี้ไอ้ไอ้อะไรนะ อะอบูบิส
แล้วมันมองหน้าไหม
มันมองไหมวะมันก็บอกมองนะ
อืมดีละ
สามตัว
มันจะมี เฟซหนึ่งอะแบบอยู่ดีแบบไปกดถ่ายรูปเล่นๆแล้วมันมองหน้าสามตัวพร้อมกันอะเขา เราไปรบกวนมัน อยู่
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีมันก็หันมามองหน้าเราสงสัย ยิ้มให้กล้องชีด
ผี
แหม
ห้องนี้ พี เอ็น ที อาร์ ไปแล้วน้อง
พวกห้องเงินห้องเงินนี่ไม่บอกกูเลย
เก็บคนเดียวดิพี่
<laughs> สวย
อุตส่าห์เป็นคน
พี่รู้ไหมผมมีตังค์คนเดียวร้อยสามสิบสองแล้วเนี่ยตาเนี้ย
<laughs> กูมีให้ยี่สิบเอ็ดบาท
ตัวล่อผีให้แล้ว
<laughs>
เออสั่นสะเทือนหรือเปล่า
พี่เอิร์ธมีอะไรจะบอก
อะไร
ร้อยแปดห้าแหละ
สวย
เสียงอะไรวะ
ผมเก็บทีแม่งได้ทีละห้าสิบได้ทีละแปดสิบอะพี่คิดดู แล้วพี่เอิร์ธเก็บทียี่สิบ
สู้
มันมันน่าจะมีงี้เนาะใครเก็บเงินได้เยอะผีไล่คนนั้นเนี่ย
ก็ดีนะ
เชียร์เชียร์แล้วพี่อย่างนั้นนะกูตาย
ก็ดีนะ
พี่เอิร์ธ
อืม
ก็น่าจะดีเพราะว่าเราเอาสมบัติของมันมาเยอะสุดไง
ผมมีอะไรจะบอกพี่เอิร์ธ สองสามหนึ่งแล้ว
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอะสะพานเหรอ
เออห้องอะไรวะ
เอ้ยพี่ผมเจอซื้อสะพานอันหนึ่งอะ
พี่ก็เจอแค่อันเดียวนะ อีกอันนี้ยังไม่เห็น
อืม
สู่สู่ได้ข้อมูลอะไรบ้างมันนานแล้วนะ
นี่ไงสะพานเปล่า
ก็อันนี้แหละสะพานที่ผมเจอ
อ๋อ
อันนี้คนคุกเดี๋ยวคนคุกมันมีกี่อันเนี่ย
อ๋อ
มีตรงนี้
มันมีแค่สองไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ผมมึนผมมึน
ตอนนี้กูไม่เจอ
พี่
ฮะ
ผมเจอสเอ๊ะทำลายข้าวของ
เฮ้ย ไว้เข้าของ
ผมเจอสะพานอีกอันแล้วพี่มาห้องโถงไฟกระพริบ
ไฟกระพริบ
ทำลายข้าวของไฟกระพริบ พี่แล้วเนี่ย อันนี้สะพานอีกอันหนึ่งพี่ไปสะพานตรงนี้ดิ ขวานี่
อ่าเสียงเดิน
มีเสียงเดิน
วิ่ง วิ่งเสียงวิ่ง
อ่าสามสองหนึ่งกดเลยพี่
แป๊บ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 
อ้าว
เห็นปะสะพานไหน อ๋อ ไม่ไม่มา
อ้าวเมื่อกี้พี่ไม่ได้กดเหรอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้กำลังดูอยู่
ทำไม
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ชุบชีวิตป่ะ
ไม่อันนี้มอมมี่มันออก
สาม สาม
เยอะมันมีสอง อ่าผมกดแล้วพี่
หึไอ้ผีร้าย ตายซะ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะผมลืม เดี๋ยวตอนนี้เรามีไฟกระพริบกับ ทำลายแล้วอะไรอีกนะ ชุบชีวิตหรือไฟ
เอา
พี่อยู่ตรงสะพานแล้วกดยัง
พอพอเอา
กดสะพานไปแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
อืม สะพานอยู่ไหนยังไม่เจอเลย
ชีวิต
มีแต่คนคุกเอ้าคนคุกเรายังไม่กดเลยนี่
เฮ้ยมันเป่าไฟกู
พี่กดคนคุกก่อน
มึงได้แล้ว
คนคุกเรายังคนคุกเรายังไม่กดเลยไปกดคนคุกก่อน
อ่ะ
นะ
กูอยู่นี่ละ
อืม อีกอันหนึ่งผมเดี๋ยวผมวิ่งไปแป๊บหนึ่ง สาม
มี
สองหนึ่ง กดแล้วใช่ไหมพี่เอิร์ธ
กดละ
พี่เอิร์ธตามผมมาถ้าอยากได้ตังค์อ่ะ กองไม่สามกอง
ไป
พี่
มีอะไรบ้างนะ
พี่ผมรู้สึกผมช่ำในการหาตังค์เพิ่มขึ้นอ่ะ
ไปไปตอบจำห้องตอบได้ไหม
ต้องตอบบอทางนี้มั้งถ้าจำไม่ผิด อย่าเชื่อใจผมมากไปล่ะ
ไอห้องหลักอะห้องห้องที่เราลงมาแล้วมันจะมีแหละ เดี๋ยววะ
ผมมืนว่ะผมลืม
จะแยกกันหาไหมอะ
ผมลืม มันจะอยู่ใกล้ห้องเสาสีแดงเสมออ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
ในห้องสองสีแดง
เจอห้องตอบแล้ว พี่เนี่ยเนี่ยผมผมอยู่กับพี่น็อตอ่ะ
ตอบเลยดิ
นี่นี่
เราต้องตอบอะไรนะ ลาทอสเดอะแดม ลาทอสเดอะแดมนี่ตัวไหนวะ
ลาทอสเดอะแดม
ลาทอส ลาทอสคือตัวว้าบอ ไม่ดิ นาทอสลาทอสคือตัวที่มองไกลเดินช้า
ไอตัวนั้นไงมอมมี่
เออพี่ พี่ม่อนตอบเลยพี่ กดแดงกดสีแดงปุ่มสีแดง
อ๋อ
เอ๊ะมากดเลย
เออ
ถูกพี่เอิร์ธหาปุ่มด้วยนะผมกับพี่ผมกับพี่ม่อนจะแอบอยู่ในห้องนี้แหละ
บ้านมึงสิ
หาเถอะพี่เอิร์ธขอถือว่าขอ
เออหาปุ่ม
พี่เก็บไปเลยก็ได้นะ อืมพี่อยากเก็บเก็บไปเลยให้ให้
อ่ะหายไม่หายรูปใช่ไหม
ไม่ต้องถ่ายแม่งแล้วมีกล้องที่ไหนเล่า
ได้ยังพร้อมเก็บหรือยัง
เก็บไปเลยพี่เก็บไปเลยยังไงผีมันออกแล้ว
ประ
พี่วิ่งมาหาสวิตช์ฟ้ากัน
ประตูปิดแล้วนะเว้ย
รู้แล้วว่าตูปิด ไอเนี่ยอันนี้ผมรู้สึก jump scare ไม่น่ากลัวเหมือน Phasmo
ปิดแล้วมึงจะขึ้นไปทำไม
ฮะจะสอดส่อง
มันก็เจอมันแล้ว
เจอแล้วเหรอ
อืม ก็มันเป็นตัวมอมมี่โง่ๆนี่
แต่มันวิ่งชาร์จเราได้นะ
ใช่
ตรงนี้ทางตันด้วยนะ
โอเคออกออกออกไอ้เหี้ย ข้างหน้ามีใครครับเปล่า
มันกลัวไฟนะพี่อย่าลืม
แสดงว่าต้องให้กูนำ
ครับเอ้ย
ไม่มี
ตรงนี้ดูหมดแล้วห้องนี้ดูแล้วห้องอื่นยังไม่ได้ดู
จุดไฟไว้ก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ห้องตอบเก็บมาแล้ว ให้ทิ้งให้พี่ถ่ายไหม
กล้องกูหมดแล้วอะ
อืมช่างแม่ง
ก็ค่อยเดินก่อนแต่เจอหน้าเจอหน้ากูจะได้ใส่มัน
ดูดี มันมันกลัวไฟก็จริงแต่ว่าแบบ นั่นแหละ พี่คิดว่าต้องฆ่าไหมเอ้ยพี่
เฮ้ย
เอ้ย
เออมันมันหนีมันหนีมันหนีไปมึงก็หนีสิไอสัตว์ไฟดับแล้วเฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วไปไปไป เฮ้ยไฟดับอีกแล้วจุดไฟ
พี่
สู
เอาไล่ใครวะ
จุดไป
สูมันติดสู
พี่หาสวิตช์แล้ว ผมหาสวิตช์อยู่พี่เอิร์ธอย่ารีบ
กูไปบอลโลกแล้ว
อ้าวไม่น่าตายไปไอ้เฮียแม่งตามกู
มึงมึงต้องมันจุดถ้าจุดไฟมันจะเดินหนีนะเว้ยแต่มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะถอยออกไปแล้วตะโกนให้ไฟดับเราต้องรีบจุดไฟ
เจอสวิตช์แล้วกดแล้ว
โอเค รีบมาทางออกเลยเดี๋ยวรอ
จุกมันอยู่ ไอ้เฮียกูตาย
เอา
หนีไม่ทันพี่ออกไปเลย แม่ง
ต้องห่วงพี่จะสานต่อเจตนารมณ์ของพวกเจ้าเอง
คุณสามารถไปหลบมันได้นะ
อันนี้คือยังไง อันนี้คือยังไงวางวางไว้เลยเหรอหรือกดปิดประตูมันเคลื่อนไหว
พี่กดกด Q กด Q เดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปหาพี่ผมยังไม่ตาย
อ้าว
ผมพูดเล่นรอก่อนรอก่อน
เอ้ยดูหา
แต่ตอนนี้ผมหลงอ่ะ พี่รอผมก่อนนะ
เราสู่อยู่ไหนกัน
ผมจูลาทอสอยู่
ใครแตก
เอ้าแล้วใครออกไปแล้วอ่ะ
ไม่น็อตออกไปแล้ว